สาธุ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตารอดยายสา ลูก หลานจะมาขอโชคขอลาภจุดธูปเสี่ยงทาย ขอโชคขอลาภงวดประจำวันที่ 16 พฤษภา 2568 ขอรัฐบาลไทยเด้อตายายเด้อ โปรดปรานลูกหลานเนี่ยจ้ะ ลูกไม่ได้มา ล่วงเกินถ้าลูกทำผิดล่วงเกินอะไรลูกก็ขอขมาลาโทษนะตายายเด้อ ขอโชคขอลาภ ตายายให้นะขอสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่16พฤษภาคม 2568แล้วตายายอยู่ใส่เหยียบใส่ดันใส่เด้อตายายเด้อ อ่ะ โชคๆมันหมานเด้อสาธุเด้อ สาธุนะครับ ซุ่มลูกหลานแม่ยโมนำโชคช่องน้อยๆนะครับพี่น้อง ช่องน้อยๆเอาเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค มักกะซื้อบ่มักกะจะวางได้เนาะครับเนาะแล้วแต่ ท่านใดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นแนวทางนะครับ ช่องน้อยๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เอาไปเป็นแนวทางครับ มักกะซื้อตัวบ่มักกะบ่ซื้อแล้วครับพี่น้องเด้อ มักกะซื้อบ่มักกะซื้อไว้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ช่องน้อยๆเอาเปรียบเทียบกับช่องใหญ่เขาเจ้า เอาเป็นโชคเป็นลาภไปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสาธุเด้อ ตายายเด้อตายาย วันที่16พฤษภาคม 2568นี่แหละอยู่ใส่เหยียบใส่ได้อสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งสองตัวสามตัว เอาไว้เป็นแนวทางครับ ไปจับจองซื้อลอตเตอรี่ไว้ หาเพิ่นได้โชครางวัลใหญ่ๆนะครับเนาะ สาธุตายายเด้อให้โชคให้ลาภนะทอน ให้โชคให้หมานนะทอน นะพี่น้อง หาว่าครับพี่น้องเนาะ บางเรื่องหาก็ยังมันรบเป็น ศูนย์มันมิ่งกิ้งอยู่ สาธุสาธุ แนวทางการเสี่ยงโชคให้โชคให้หมานได้เด้อ ผมทองสำเริงครับ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภนำตาน้ำยายเพิ่นน่าจะเพิ่นให้โชคให้ลาภ มื้อนี้เป็นวันพระครับ มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับมื้อนี้วันพระใหญ่ที่11มื้ออื่นก็เอาไปตำลาวก่อนนะพี่น้องวันจันทร์ที่12เอาไปตำลาวก่อน ตายายให้ตำลาวก่อนเด้อตายายเด้อ โชคให้หมานเด้อตายายก็ รัฐบาลไทยก็ งวดวันที่16พฤษภาคม2568ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้มาเบิ่งเลขธูปต่อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ไปเบิ่ง นะครับ สาธุเด้อ ตอนที่ทำงานครับโอ้สาย 102รถเมล์ครับกำลังออกมา อันนี้ก็สาย180ที่ทำงานนะครับ ครับ พนักงานครับคนแม่บ้านเพิ่นก็นั่งอยู่พนักงาน
วันหน้าซื้อคนแรก
คนขายมาซื้อขายลอตเตอรี่ก็มานะครับ
ถ่ายรูปเลยคนขาย
คนขายลอตเตอรี่ครับเพิ่นมาให้โชค
งวดที่11 แล้ว
โอ้ลอตเตอรี่ก็ได้หลายครับ
เหลืออยู่ 2 ใบหมดแล้วเหลือ100 กว่าใบเก็บไว้เลยขายให้น้องเมียน้องเมียเลยถือ
ครับครับ ครับ
สองโต
โอ้ยเนาะ
ปล่อยไม่ให้ถืออยู่ขาย10 กว่าน้อง
โอ้เดี๋ยวให้ธูปเพิ่นใหม่หมดก็นั่นจะมาเอาไว้จักใบอยู่ดอก เพิ่นกำลังสนทนาพาเทหยังบ่ฮู้ครับเพิ่น โชคให้หมานนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่พนักงานเพิ่นก็ บางคนก็เลิกงานแล้วบางคนบ่ทันได้เลิก เช็ครถเช็คลาเพิ่นก็สิกลับบ้านตัว พนักงานนะครับ เพิ่นว่า มีกับข้าวกับน้ำมากินตัวเนาะ มีข้าวมีน้ำกิน โชคๆหมานๆเด้องวดนี่ อิหยังก็ อะไรนะเกตอะไรนะ เกตอะไรนะที่ซื้องวดที่แล้วอ่ะ งวดที่แล้วซื้อเกตอะไรนะ
71
เออมางวดนี้ <laughs> เพิ่นพนักงานครับ อันนี้ก็ค่าปล่อยรถเพิ่นก็มารับงานก็นั่ง เพิ่นมีขายของ 40ครับครับครับเพื่อพนักงานเพิ่น พนักงานครับเพิ่น อันนี้เพิ่นแล่นรถมาแล้วแต่เพิ่นจะล้อออกอีกรอบหนึ่งมั้งครับเนี่ย
เลิกแล้วผมเลิกแล้ว
โอ้เลิกแล้วคนเลิกก็เลิกคนยังไม่เลิกก็อาจจะมีอยู่ นี่เลิกแล้วครับ
เดี๋ยว
ใช่ใช่เลิกแล้ว มีแนวทาง
ต้องดูสาวๆด้วยสาวๆก็สมก
ครับ นี่ พนักงานครับ เออ อุ้ย โอ้ครับ ครับพนักงานมันมากินข้าววันนี้ร้านมีสองร้านแต่ว่าเพิ่นปิดไปร้านหนึ่งเลยเหลือร้านหนึ่ง ครับ เนี่ยพนักงานเพิ่นมานั่งกินข้าว ครับผม ไม่ ต้องไปปิดเสียงอันนั้นออกอีกโอ้ นี่พนักงานเพิ่นที่มารับงานครับเบิ่งอันเก่าเนี่ยครับถ้าเบิ่งตัวเลขครับมันจะโชคในหมานนะครับมานี่ครับ ห้องบัญชี ห้องตั๋ว พนักงานห้องตั๋วใช่ ตั๋ว พนักงานนะ พนักงาน พนักงาน นี่ห้องจ่ายงาน ที่ห้องจ่ายงานพนักงานจ่ายงาน ส่วนพนักงานสนทนากัน วันนี้โชคโชคฮ้อนหมานการงาน ฮะพี่น้องมานี่มาเบิ่งเลขธูป โชคๆมันหมานนะพี่น้องเด้อ ตัวแรกผมเห็นเป็น หาวะครับ ตัวแรกก็เห็นเป็นหามัน นะพี่น้อง สาธุสาธุเด้อตายายเด้อ ให้โชคให้หมานเด้อตายายเด้อ945มาพี่น้องเนาะ945 946เนาะก็ยังบ่ปานใดเนาะ เอ้า945 645ไปเนาะ อ่ะพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งไว้เป็นแนวทาง การเสี่ยงโชคครับ945 645หรือจะเป็น549บอกพี่น้องเบิ่งเอา แต่ผมว่าเบิ่งเป็น945แหละผมอ่ะ945พี่น้อง ไปหยิบจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคช่องน้อยๆ คันมักก็จัดเปรียบเทียบกับช่องใหญ่เขาเจ้าบ่มักก็บ่ซื้อบ่ได้ว่าได้หาดอกครับพี่น้อง มันเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค แต่คนจุดก็บ่ไหวดอกครับเพิ่นเขาเจ้าว่ามื้อนี้เศรษฐกิจสิดีเนาะ เอาเหล้าเอาข้าวเอาน้ำไปให้งัวพะโคกินแหม แต่ผมว่าคันเอามาม่าไปให้มันกินมันก็สิกินอยู่เดะมาม่า <laughs> เอ้าตารอดยายสาเด้อ ยู้ใส่เหยียบใส่ซุกใส่เด้อ16 พฤษภาคม 2568โชคๆหมานๆ945เด้อตายายให้มันโชคมันหมานแหน่ให้ได้ เงินไหลทองได้เงินทองจะใช้ได้สอยแหน่
ลงมาได้น้อยเห็นเลขเขาลงมาเห็นเลขน้อย
ตำลาวตำลาวตำลาว วันจันทร์เอาตำลาวก่อนนะตายายเด้อ เอาพี่น้อง
เอ้ นี่อ่ะ
945สาธุ
ไม่เนี่ยเด้ตาก็ย้ายให้
เนาะ
ครับ
เอาเพิ่นให้อยู่ตัวให้อยู่ให้อยู่
ตาก็ย้ายให้ตรงเป๊ะ บอกสามตัวตรงเลยบอกตายายเดี๋ยวให้เขาหมูไว้ ไม่ได้อะ
หัวหมู ตายายให้สามตัวตรงๆแล้วตายายจะได้กินหัวหมูเราให้ใกล้ตัว พุ่นแล้วตายายเนาะ แนวบ่ให้บ่หยังคน ลูกๆหลานๆก็บ่ได้มีโชคมีลาภก็บ่ได้ให้แล้ว ตายายก็ให้ก่อนเลยจั่งสิได้มีเงินเนาะ เอา สามตัวตรงๆเลยตายายอย่านั่นเด้อ
เลขงามอยู่ได้เห็นชัดดี
945เนาะ
เลขงามอยู่ดิ
เบิ่งนี่กำกวมคือสิเป็นเลข6แท้ข้างบน
แม่นเลย
แต่ว่าหามันจะขีดหาอยู่หรอวะ
เออข้างบนเบิ่งเป็นศูนย์ก็ได้
นั่นแล้ว
940ก็ได้
ยังว่าได้แล้ว
โอ้ย940ตีไปซะ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเพิ่นตัดออกแล้วเพิ่น
แมน
ถอดให้กลมๆเลยเนาะ
แมน
มันว่าล่ะ แต่ว่า940งามดิ
แมนตีเก้าก็งาม
มันก็บ่เป็นหยังดอกกันตัวละคันได้ถูกสามตัวมันก็พอได้กินอยู่ดอกซับเดียวหัวหมูเนาะตายายเนาะ
<laughs>
เอาแม่นๆเลยตายายเนาะ ยู้ตัวใด ซื้อตัวใดก็เหยียบใส่สู้ใส่ดันใส่เด้อตายายเด้อ ครับ อ่ะ โชคหมานทุกคนพี่น้อง สวัสดีครับ ตารอดยายสา วันนี้ 16 พฤษภา 2568 ให้โชคให้ลาภไปเด้อ ให้โชคให้ลาภไปเด้อ ตารอดยายสาเอ้ย ให้โชคให้ลาภให้ลูกได้หลานได้มีเงินมีทองใช้สอยในท้อ โชคๆ หมานๆ เด้อ ตายายเอ้ย โชคดีมีชัยแน่ ครับ มีตัวเลขมาฝาก นี่เป็นเลขธูปครับ มีตัวเลขธูปมาฝาก สาธุ สาธุเด้อ องค์เทวดาฟ้าดินโปรดปราน โชคมันมาน ปู่ย่าตายาย ให้ได้โชคได้ลาภ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยงโชค สาธุ สาธุ ครับ ร้านค้าครับ วันนี้ร้านค้ามีร้านเดียว เปิดร้านเดียว โอ้ จะกินอะไรดีครับน้อง ไอ้ร้านค้า กำลังสั่งกับข้าวกัน ยังไม่เลิกเหรอจ๊ะ
ยังครับ เลยอีกรอบหนึ่ง
ครับ มารับงานกัน
แล้วก็มันสิตกล็อกแล้ว บ่เห็นมาจักเฮ็ดหยังแล้วใบเดียว
สวัสดีครับ เบิ่งบรรยากาศจ่ายงานครับ จ่ายงาน วันนี้เป็นวันที่16มื้อโชคดีครับ โชคดี พนักงาน โชคดีครับ พนักงานนะครับมารับงาน หัวหน้างานเพิ่นหัวหน้างานยางกินกวบกวบกวบมา ดูหัวหน้างานดิครับ หัวหน้างานแล้วดิหัวหน้างาน มีแม่ค้ามาขายกับข้าวด้วย เยอะแยะ พนักงาน จ่ายงาน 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 ครับ พนักงานเพิ่นมานั่งท่ารอรถ วันนี้วันที่16เป็นวันที่คนจะร่ำรวยโชคดี ฮะ432จัดไป สวัสดีครับ สวัสดีครับซุมลูกหลานแม่ยโมนำโชคครับส่องน้อยๆครับ วันนี้วันที่16พฤษภาคม2568ครับ ซุมลูกหลานแม่ยโมนำโชคนะครับส่องน้อยๆจุดธูปเสี่ยงทายครับ ขอโชคขอลาภ รัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ สาธุสาธุเราจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พี่น้องเห็นว่าเนี่ยรังผึ้งนะครับ รังผึ้งใหญ่ สาธุเด้อ ให้โชคได้ลาภเลยเจ้า จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภครับ สาธุสาธุ องค์เทวดาฟ้าดินเลย ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลองค์พระมหากษัตริย์ทุกองค์องค์ปัจจุบันที่ล่วงลับไปแล้ว คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เดชพระคุณ คือดูมิดอนมารดา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงปู่ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและทุกองค์ ที่ยังอยู่แต่ล่วงลับไปแล้วก็ พระดลบันดาล ที่ผู้ขาจุดเลขธูปไว้อะไรออกไปวันนี้ ขอให้เป็น3ตัวท้ายของรางวัลที่1งวดประจำวันที่16พฤษภาคม2568สาธุสาธุ สาธุให้ขอได้โชคได้ลาภเลยเถิด โชคลาภก็รับเงินรับทองมีเงินทองใส่ด้วยครับพี่น้องเอ้า พี่น้องเบิ่งเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ 431 134ครับพี่น้อง 134 431นะครับพี่น้องเด้อ เอา ของวันนี้แหละครับวันที่16พฤษภาคม2568เนาะ สาธุสาธุจุดธูปเสี่ยงทายครับ สุขมันหมานบ่เนาะ ปังเด้อ ปังเด้อ สาธุเด้อ องค์เทวดาฟ้าดินเลย องค์เทวดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์เทวดาฟ้าดินสาธุสาธุ โชคหมานในสอง แนวทางการเสี่ยงโชคครับ แนวทางการเสี่ยงโชคแล้วครับเด้อ สาธุสาธุ16พฤษภาคม2568 3ตัวท้าย รางวัลที่1จะเอาไปตำลาวต่อตอนเย็นก็ได้นะครับ สองทุ่มครึ่งเอาไปตำลาวต่อนะพี่น้องเนาะ สาธุ สาธุสาธุโชคๆหวานๆร่ำรวยถูกหวยทุกคนนะครับเด้อโชคหวานๆสาธุสาธุ431จัดไปแล้วครับพี่น้องเป็นแนวทาง เปรียบเทียบกับช่องใหญ่ๆเขาเจ้า ชอบก็จัด โชคดีร่ำรวยถูกหวยทุกคนครับ สวัสดีครับ